วันนี้เธอได้บอกลาวันนี้เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดนิ่งแต่ชุดรั้งเธอเอาไว้แต่เข้าใจและรักเธอ ฉันต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนจนทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเธออดตอนหลับกับตอนนอนมันยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนใจมันหายทุกครั้งเมื่อรู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันตื่น ทนแทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำทุกคนและเป็นสิ่งเดียวที่อยากคอยคุณทำและโว้ ได้ไหมลืมไปก่อน
เห็นไหม
ทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่
จะไปเร็วจังว่าทางทางแบบนี้เขาต้องค่อยๆไปก่อน บ่ต้องไปขับเหยียบดอกบ่ต้องเหยียบปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆก่อน
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน
ทางแบบนี้
จะได้ลงรักฉันใหม่อีกครั้ง
ตกหลุมมา พังเบิดล้อหมากลูกหมูหมากใบเบิดนี้ ทางบ่ดีค่อยไปก็ได้บ่ต้องไปเร่งดอก
ยังจำเรื่องราวดีๆที่เรามีแก่กันเมื่อฝันฉันประทับใจฉันจะจำทุกเม็ดจะเก็บทุกอนูไว้
ดูข้างหลังด้วยที่รถข้างหลังมันรถ
ไม่มีวันลืมเธอยิ่งรู้ว่าเธอยังรักและยังเป็นห่วงกัน
มอไซค์น่ะ หมายถึงว่าเนี่ยเนี่ยดูรถมอไซค์ที่มัดอยู่นะ
มันยิ่งทำให้ฉันเพ้อเจ้อ
มีปกติบ่
ทนแทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอลองดูใหม่
ใช่ว่าล่มเป็นแง่งอยู่
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากคอยเธอทำ
ทางนี้ระวังโค้งโค้งแบบนี้อันตราย มันลื่นนะถ้าฝนตกลื่นนะถ้ามันเร็ว ทางต้องรับแบบนี้ถ้าทางโค้งต้องเฮ็ดแบบตะแคงแบบนี้ไว้ เพราะรถโค้งมันจะได้บ่ เลยออกไปขอบใช่ไหม แต่มันนี่ลื่นเด้
รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน
ฮอดทางเร็วนะเบานะ
ฉันไม่ก็เพราะลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนฉันเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนฉันคงเป็นไม่ไหว แค่ต้องการแค่ไหน โดยเฉพาะผู้ชายอย่าง
เอาเบา เร็วแล้ว เดี่ยวจ้อๆโค้งจ้อๆเลยมึงนี่ก็ได้เนาะ
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ และที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ความจริงที่เธอยังลังเลยังไม่เทกันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกันฉันก็เลยก็ขอให้ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้พออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็อยากจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีเท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอกอยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกันฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวันแต่ยังเผลอไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็อยากจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอเธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอกอยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกันแต่ฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวันแต่อย่าเพ้อไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย โอ้ yeah เมื่อฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวันแต่อย่าเพ้อไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย โอ้ yeah ให้เธอช่วยรอ กันหน่อย โอ้ ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า ทิ้งท้ายที่บทเพลงต่อไปนี้ครับทุกคนมาสนุกกันอีกหนึ่งทีมา วอร์มก่อนที่จะไปดูของจริงกับลาบานู
ค่อยๆเปลี่ยนขึ้นอยู่นะ เริ่มขึ้นเขาแล้ว
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่ามีที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
เห็นนี่เกียร์ไหนอยู่เนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์สามเกียร์หยังไง
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร
ช่วงหุ่นต้องเกียร์สองนั่นทุกหุ่น
เธออยู่ไกล
ถ้าขึ้นพ้นตรงนี้ถ้าขึ้นเลยไปนี่เปลี่ยนเกียร์สองแล้ว
ใครก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป
เป็นเกียร์สองไปไปไปนะพ้น
ให้เกิดมาเจอ
เห็นเกียร์สามมันบ่ขึ้นไว้หรอก ถ้าขึ้นช่วงนี้เปลี่ยนเกียร์สองเลยนะ
ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เจียมตัว เพื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
เริ่มเกียร์สองแล้วคน เตรียมเกียร์สองเลย
ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน
เนี่ยทางโค้งถ้าบ่เตรียมไว้ผิดจังหวะ จังหวะเขาโค้งมันเขาวางมือบ่ได้บ่เนี่ย
เธอคงไม่ว่า กันขอบคุณ มาทุกคน
เนี่ยเมื่อวานเขาล้มตรงนี้แหละ
เออ
เนี่ย
มาเร็วเนี่ยมาทางเขาขึ้นมาลง
ทางขึ้นเลย
เขาที่ลงเขาที่ขึ้น
เขาขึ้นไปโน่น
มันลงเร็วเลยเรียกว่ามันลงเร็วเกิน เร็วเร็วแบบเอา
แล้วลมมันแรงด้วยแหละ ตี ตู้เย็นหงายท้อง
ล้มยังไงก็บ่นั่นหมายว่ามัน รถมันลงไปเร็วมันลงลงแบบว่าทรงลงเข้าใจไหม ถ้ามันลงช้าๆมันบ่มีปัญหาดอกคือว่ามัน หนักอยู่แล้วอยากไอ้ขับรถลงเร็ว ทีนี้มีรั้วแต่ก่อนบ่มีรั้วนี่ เหลือเด้อตัวนี้เป็นเหวลงตัวนี้ ด้านข้างเป็นเหวนั่น ไม่ใช่ว่าเป็นเสมอได้ไง เนี่ย เกียร์เจ็ดสองที่เนี่ย ว่าเกียร์สองยัง เดี๋ยวก็พ้นอยู่เนี่ย
ไม่ถึงหรอก
ฮะ
ไม่ถึงขั้นเกียร์สองหรอก
เนี่ยถือว่าเกียร์อะไรอยู่เนี่ย
เกียร์สี่
อ้าว ถ้าเขาบดถ้าถ้า
ถ้าแค่นี้พ่อขึ้นเกียร์สองพ่อไปเจอทับเบิกหนักกว่านี้
หมายถึงว่าถ้ามันช้าถ้าบ่ได้ส่งอ่ะ
หนูรู้อยู
โอ้บางนี่มันจอ่ดพุ่นมันเป็น
นี่เมื่อวานนี้หนูก็มาแวะตรงนี้กัน
หรือเป็น มันเป็นเวิ้งในตรงเนี้ยมองเห็นหมู่บ้านอยู่เนี่ย เป็นหมู่บ้านแบบแต่ก่อนบ่มีรั้วโอ้น่าเสียว ยืนบ่ได้ดอกยืนเสียวเลยเหรอ
มอไซค์ยังขึ้นแค่เกียร์สามเลยแหมแต่รถใหญ่จะขึ้นเกียร์สอง
อ้าวบางทีเขามาถ้าเฮามาช้าต้องขึ้นเกียร์สองมันต้องดูจังหวะรถถ้ารถบ่ส่งก็ มันช่วงเขาบ่ได้เร่งขึ้นมาก็จะ
เกียร์สองมันเกินขนาดหนูไปทับเบิกหนักกว่านี้ยังไม่ขึ้นเกียร์สองเลย
อ้าว บ่บ่ขึ้นมันเหยียบบ่ไปติล่ะอื้อแล้วก็ กำลังบ่มีก็ต้องเปลี่ยนจนเวลาเรามาช้าไงเวลาเรามาบ่บ่ได้ส่งมัน อย่าประมาทบ่ได้ดอกต้องเอาความปลอดภัยเราไว้อย่างเดียวไปช้าไปก่อน